ใช่ค่ะ
แต่ก็ถูกจะมีคนบอกเธอชอบไปฟ้องเธอนี่เธอไปหาทำว่าเขาอย่างโน้นอย่างนี้ซึ่งไม่เป็นความจริงอ่ะ
โอ้ยคุณพี่คะ
อืมอดีตรัฐมนตรีนักกฎหมายใหญ่
คนเราเป็นสสคนเราเป็นอดีตรัฐมนตรีคนเราเป็นนักการเมืองใหญ่
อืม ไอ้
คนเราจะเอากฎหมายไปปิดปากเออ
นักการอะไรนะฮะนักการอะไรนะฮะ
เออนะคะการเราที่จะไปเอาอะไรไปปิดปากชาวบ้านเขาเนี่ยอันนี้ก็เป็นการลักษณะที่ว่าไม่เป็นมืออาชีพหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่นะฟ้องมาฟ้องกลับไม่โกงค่ะฟาดมาฟาดกลับไม่โกงค่ะดิฉันก็อยากจะชำระประวัติศาสตร์เรื่องเขาพระวิหารสักทีเหมือนกันจริงๆแล้วดิฉันอยากจะขออนุญาตท้าท่านมากกว่านะคะอีกกรณีเนี่ยมโนสาเล่กฎหมายปิดปากเกี่ยวกับหมิ่นประมาทเนี่ยดิฉันคิดว่ามันเสียเวลาเปล่าค่ะเพราะอะไรคะท่านก็รู้อยู่แล้วดิฉันเนี่ยนะคะโดนปิดปากตั้งแต่คดีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรฟ้องดิฉันบอกว่าดิฉันหมิ่นประมาทดิฉันก็ลากคุณยิ่งลักษณ์ขึ้นศาลลากเจ้าของเจ้าของไอ้อะไรนะโฟร์ซีซั่นขึ้นศาลลากเจ้าหน้าที่ขึ้นศาลเหลือคนเดียวที่ลากขึ้นไม่ได้คือคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตร
อืม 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 ครับ อ่า อืม คือ เออ
ตายไปซะก่อน
ใช่ไม่อยู่แล้ว
นะคะดิฉันก็ลากคนขึ้นศาลหมดเลยค่ะจากนั้นปุ๊บดิฉันชนะภายในสามปีครึ่งค่ะ
อืม
ตั้งแต่ดิฉันชนะเนี่ยไอ้คนที่แพ้ดิฉันป่านนี้ยังกลับประเทศไม่ได้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็กลับมาดิฉันก็จะต้องเรียกค่าเสียหายด้วยนะคะเพราะดิฉันฟ้องแพ่งไว้ยี่สิบกว่าล้านบาทค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นดิฉันก็นั่นแหละค่ะผ่านไปสี่ปีก็ชนะอยู่ดีค่ะเพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์วิจัยไปตามเนื้อผ้ากับบุคคลสาธารณะนั้นสามารถทำได้
ครับ อืม
ตามปุถุชนคนธรรมดาไม่ว่าจะสื่อมวลชนที่เราเป็นหรือว่าไม่ว่าจะเป็นประชาชนธรรมดาสามารถวิจารณ์วิจัยคุณได้ค่ะในเมื่อยังไม่สิ้นสงสัยค่ะอันนี้ข้อที่หนึ่งค่ะข้อที่สองอีกกรณีที่คุณเนี่ยนะคะไปโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ประชาชนคนหนึ่ง อืม ค่ะ ค่ะ
ดิฉันพูดไปถึงคุณเนี่ยประมาณแค่ประมาณประโยคเดียวค่ะคุณล่อซะแปดประโยคเลยค่ะอีแปดประโยคนั่นดิฉันฟาดกลับนะคะฟ้องมาฟ้องกลับไม่โกงคุณหมิ่นประมาทข้อหานะคุณหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่นะคะดิฉันคิดว่าแต่มันจะดีกว่านั้นใช่ไหมคะคุณพี่คะคุณพี่คะ
อืม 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 ถ้าเรามากินไวน์กัน
ค่ะถ้าคุณพี่คะเราจะดีกว่านั้นนะคะดิฉันเสนออย่างนี้นะคะคุณพี่คะกูก็เสียเวลาค่ะในการที่ขึ้นขึ้นลงขึ้นศาลค่ะแต่ว่าดิฉันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้เสียเวลานะคะไปได้ค่ะเป็นเรื่องของทนายค่ะจัดไปค่ะฟาดมาฟาดกลับคดีคู่กันไปเลยค่ะถ้าใครไม่รับฟ้องเนี่ยดิฉันบอกเลยดิฉันก็จะสู้สุดชีวิตค่ะ
<laughs> มโนสาเล่มาก อืม ครับ อืม
แต่เรามาชำระประวัติศาสตร์กันดีไหมกว่าก็ไหมคะ
เออ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเวทีตรงนี้หรือว่ามันจะเป็นเวที TikTok ของดร.มลลิกาฉันให้สามชั่วโมงเลยค่ะและก็ไม่ว่าจะเป็นเวทีเดิมหรือเวทีไหนใช่ค่ะไปเวทีไหนคุณพี่มานะคะและดิฉันจะอยู่ค่ะไปเวทีไหนคุณพี่ดิฉันต่อให้คุณพี่สี่คนนั้นเลยค่ะและดิฉันคนเดียวค่ะ
อืม แนวหน้าก็ได้ฮะ อืม อ่า อืม
อ่าแล้วก็ดิฉันคนเดียวคุณพี่สี่คนคุณพี่นั่งเลยนะคะ
จะได้มาชำระกัน
แล้วคุณพี่ชำระสิคะว่าคุณพี่ถูกตรงไหนและคุณพี่ผิดตรงไหนและคุณพี่ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ห้าหนึ่งคุณพี่ทำอะไรไว้คุณพี่กลุยอย่างไรและคุณพี่ไม่กลุยอย่างไรและขณะเดียวกันคดีที่คุณพี่ชนะนั้นมันชนะตรงช่องไหนและช่องไหนที่มันไม่ชนะและขณะเดียวกันประชาชนประเทศชาติจะได้รู้กันว่าเขาพระวิหารทำไมคุณพี่โดนด่ามาประมาณหลายปีและขณะเดียวกันตอนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม อืม อืม
ห้าสิบเอ็ดตอนที่คุณพี่เป็นนั่นน่ะเออคุณพี่เป็นนั่นน่ะคุณพี่เป็นน่ะจากนั้นคุณพี่กลุยอะไรไว้และใครสั่งคุณพี่บ้างและขณะเดียวกันมันเป็นอย่างไรคะคุณพี่คะเอาอย่างนี้ไหมคะชำระประวัติศาสตร์กันคุณพี่มานั่งแล้วคุณพี่เอาทั้งสี่คนมานั่งและดิฉันต่อให้คุณพี่เอาสทรมานั่งแล้วต่อให้เอางทรมานั่งสามงทร
อืมเป็นรัฐมนตรี อืม อ่า อ่า
แล้วคุณดิฉันคนเดียวแล้วให้อาจารย์ปูเป็นเป็นเป็นพิธีกรหรือ
อ่า เป็น คอยห้ามอย่างเดียว
หรือไม่ก็ไปเวทีชานนท์แล้วไปทุกรายการไปเลยคุณพี่ขาเต็มที่ถ้าสมมตินะคะคดีประมินประมาทหรือประมโนสาเล่เต็มที่ถ้าดิฉันแพ้ก็แค่นะคะมีเวทีอยู่นิดเดียวสามบรรทัด
<laughs> อ่า อืม
ลงในไทยโพสต์เพื่อเพื่อขอโทษแค่นั้นแหละแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดดิฉันชนะขึ้นมาปรากฏว่าคุณพี่เนี่ยต้องจ่ายค่าชำระประวัติศาสตร์ให้ดิฉันหมดเลยนะคะ
อ่า ขอโทษ อืม
ดิฉันฟ้องคุณพี่ฟ้องดิฉันเท่าไหร่ดิฉันก็ฟ้องกลับไปเท่านั้นเพราะคุณพี่ก็หมิ่นประมาทดิฉันเช่นเดียวกันกล่าวหาดิฉันเสียหายว่าดิฉันนั้นน่ะนะคะไปกระทำการอันที่ทำให้คุณพี่เนี่ยเกิดความเสียหายอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปชำระประวัติศาสตร์ค่ะ
อืม
เอาไหมล่ะคะคุณพี่ เอาไหมคะล่ะคุณพี่คุณพี่ไม่ต้องไปปิดปากหรอกค่ะและขณะเดียวกันเนี่ยมันสามารถในการที่จะชำระสาสางกันได้ค่ะ
ค่ะ
ปะโทคุณพี่ขาเอาไหมล่ะคะดิฉันน่ะคุณพี่รับท้าดิฉันฟ้องใช่ไหมคะเรื่องฟ้องคาไปเลยคาลงคาศาลไปเลยคุณพี่รับท้าดิฉันอีกอันไหมคะ
อืม
คุณพี่รับท้าดิฉันอีกมันไหมคะรับท้าดิฉันอีกอันหนึ่งออกทีวีดีเบตกันเลย
อืม อืม
เอาไหมล่ะคะแล้วคุณพี่เลือกพิธีกรเลยแล้วคุณพี่จะเลือกเอาใครมาเป็นผู้กี่คนเอามาเลยดิฉันคนเดียว
อืม
ดิฉันขออนุญาตพูดถึงเรื่องเขาพระวิหารเท่านั้น
อืม
ชำระประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ชำระประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยห้า นะคะแล้วจากนั้นปุ๊บมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด แล้วปี ห้าสี่ แล้ว ห้าหก เอามาค่ะทุกตอนชำระประวัติศาสตร์กันเลยคุณพี่เอาไหมคะดีกว่าการที่คุณพี่ไปเขียนหนังสือเพื่ออำนวยอวยยศตัวเองเท่านั้นและไม่มีใครอ่านนะคะ
อืม อืม
เอาไหมคะ
อืมดิฉันอ่านนะคะฉันขอแย้งค่ะ
แล้วอ่าน ค่ะคุณอ่านอ่านหน้าปก
อ่านหน้าปก <laughs> อ่านว่าหนังสืออะไรเวลาเราเดินเข้าร้านหนังสือเราต้องอ่านหน้าปกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ หนังสือที่เขียน
แล้วดิฉันก็เดินไปซื้อเล่มอื่นต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะหนังสือที่เขียนไม่มีใครอ่านแล้วค่ะคุณพี่เพราะฉะนั้นนะมานั่งดีเบตกับดร.มัลลิกาดีกว่าจะมีคนดูทั้งโลกเลยค่ะ
อ่า
แมตช์หยุดโลก
ในส่วนคดีคุณพี่ก็เดินหน้าตามความตั้งใจ่ของคุณพี่ไปแต่ในส่วนของเนื้อหา
ใช ใช่ค่ะ ใช่
ทำให้ประชาชนเข้าใจไปพร้อมๆกันดีกว่า
เอาไหมล่ะคะ
รายการไหนคุณพี่เลือกเลยค่ะ
คุณพี่เลือกเลยค่ะ
คุณพี่จะเอาใครดำเนินรายการคะน้องเมย์ไหมคะบุ๋มปนัดดาไหมคะอันภูวนาถไหมคะชานนท์ไหมคะปูจิตรกรไหมคะอัญชลีไพรีรักษ์ไหมคะ
ค่ะ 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 คุณพี่เลือก คุณพี่เลือกเลยค่ะอ่าคุณพี่เลือกเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็คิวเลยนะคะปึ๊ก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 เอาไหมล่ะคะคุณพี่อ่าดิฉันหวังว่าคุณพี่จะรับคำท้านะคะ
อ่า อืม อืม อืม
ค่ะ
แล้วดิฉันหลังว่าจะเป็นแนวหน้านะคะที่คุณขี้อยากมานะฮะ
ใช่ค่ะมาที่แนวหน้าเลยค่ะให้สามชั่วโมงเลยค่ะวันหนึ่งไม่จบนี่ก็เอาสักสามวันเลยนะ
ครับ เออ เออ
ค่ะ นะคะ
<laughs> น้ำไฟเราพร้อมนะอาหารเรามีนะโกโก้ก็มีนะครับคอลลาเจนและวิตามินซีก็รออยู่นะฮะ
ค่ะกาแฟก็พร้อมโกโก้เราก็มี ค่ะ ใช่ค่ะแล้วพอเกิดว่าจัดรายการเสร็จดิฉันจะมอบโกโก้ให้คุณพี่สักแปดลังนะคะ
<laughs> ท่านผู้ชมถามว่าดร.มัลลิกาเขาหายใจตอนไหนคะ
ดิฉันหายใจทางผิวหนังนะคะ <laughs> บางทีก็เหงือกค่ะ
<laughs> ครับอีกท่านหนึ่งถามว่าด็อกเตอร์มีชุดครบสีไหมคะ
ดิฉันเหลืออีกสองสีคือสีส้มกับสีแดงค่ะ
เออเว้นไว้
เว้นไว้
ยังทำใจไม่ได้
ดิฉันก็ซื้อมาแล้วนะคะ
เออ
ค่ะ
ตั้งใจแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้สวม
เออ ดิฉันคิดว่าแม่สีนี่ไม่ควรจะมีใครยึดไว้ดิฉันก็เลยซื้อมาทักแม่แม่สีทุกสี
สักแม่หนึ่ง
<laughs> อ่า